สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PANG siriwan นะคะ วันนี้เราก็จะมาตัดต้นกล้วย เพื่อไปทำกระทงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดต้นกล้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ฟันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
แบบนี้เลย มันใกล้จะหักแล้วค่ะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
แล้วก็โค่นต้นเลยนะคะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เรียบร้อย
ลอยกระทง
เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะหั่นให้เป็น
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ชิ้นๆสำหรับทำกระทงกันเลยค่ะ
รำวงวันลอยกระทง
นี่นะคะแล้วก็จะมาหั่น
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นี่นะคะ วันนี้เราก็มาทำกระทงกันนะคะ อันนี้ก็คือน้องเราทำให้นะคะอันนี้คือดอกไม้นะคะทุกคน
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
อันนี้เราพักเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดู
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวง
อันนี้เราก็จะมาทำดอก
รำวงวันลอยกระทง
ดอกกุหลาบใบเตยนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ถ้าทุกคนอยากรู้วิธีก็ไปดู search หาใน YouTube เอาได้เลยนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
มันได้ยิน ไม่รู้ เห็น
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ไม่มีใคร
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เขาก็มาดูคลิปอยู่แล้วแหละเขาก็ต้องดูคลิปหลังๆด้วย
ลอยลอยกระทง
แม็กอยู่ไหนวะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
นี่นะนี่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยเราไปดูตอนทำกระทงกันเลย
เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุข
แล้วก็จะมาหั่นเอาไปทำกระทงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูคลิปที่เราเจอนะคะ เราจะทำหน้าตาใกล้ๆประมาณนี้เลย
ชายหญิง
โอ้ my god
จริงวันลอยกระทง
ไม่
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เอาไปกันเลย
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
หลังจากเราอธิษฐานเสร็จแล้วก็จะไปลอยกระทงกันเลยนะคะ แล้วก็มาลอยกระทงกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ แล้วก็มาลอยที่วัดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำที่เราจะลอยแล้วนะคะ เราให้เพื่อนเราถ่ายให้นะคะ แล้วก็มาจุดเทียนแล้วก็ธูปกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
วันนี้เราก็มาลอยกับเพื่อนแล้วก็น้องนะคะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราหน่อยด้วยนะคะ
รำวงวันลอยกระทง
เรามาลอยกันเลยค่ะ
ลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
คนที่ดูคลิปนี้นะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
นี่ก็คือเพื่อนของเราเองนะคะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำว รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่ก็คือกระทงที่เราทำในตอนแรกนะคะ ที่เราหั่น ก้านกล้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาจุด ขออนุญาต เสียงดังเสียงดังครับ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย